อะไรมากเลยค่ะ ค่ะ แต่ดอกเขาเยอะจริงๆปีนี้ อาจจะเป็นจากที่เขาได้รับแดดที่เหมาะสมค่ะ เพราะตรงนี้พื้นที่ที่มีแดดนะคะแล้วไม่มีเวลาดูแลนะคะ ยายปิ๋วนี้เขาเพิ่งออกดอก ปีแรกที่มากๆแบบนี้ยายปิ๋วตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มาชมความงามดอกแนะนำเลยค่ะ ชวนชมค่ะ ชวนชมค่ะ เพราะว่ายายปิ๋วไม่ได้ดูแลอะไรเขามากเลยนะคะ พอหน้าร้อน ออกดอกให้งามงามมากค่ะ ช่อใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ช่อใหญ่จริงๆค่ะ ดูซิอันนี้เอ็นมาดู เพื่อนดูนะคะ ที่สามค่ะ เพิ่งปีนี้แหละค่ะที่ดอกเยอะๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขึ้นตั้งแต่กลางต้นเลยนะคะ กลางต้นแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นพวงเลยค่ะ เป็นพวงเลย แนะนำเลยค่ะ ชวนชมค่ะ ชวนชมค่ะ เพราะว่ายายปิ๋วไม่ได้ดูแลอะไรเขามากเลยนะคะ พอหน้าร้อน ออกดอกให้งามนี้เขาเพิ่งออกดอก ปีแรกที่มากๆแบบนี้ยายปิ๋วตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มาชมความงามดอก ค่ะ ต้นนี้เขา ติดตามมาค่ะ ก็เลยมี หลายสีสันในกระถางเดียวกันค่ะ อะไรมากเลยค่ะ ค่ะ แต่ดอกเขาเยอะจริงๆปีนี้ อาจจะเป็นจากที่เขาได้รับแดดที่เหมาะสมค่ะ เพราะตรงนี้อยู่กลางแดดค่ะ อยู่กลางแดดเลยนะคะ แต่ละดอกสวยมากค่ะ สวยมาก สวยงามมากค่ะ อันนี้คือเชยชม ไอ้ชวนชมค่ะ ชวนอยู่กลางแดดค่ะ อยู่กลางแดดเลยนะคะ แต่ละดอกสวยมากค่ะ สวยมาก แนะนำเลยค่ะ ชวนชมค่ะ ชวนชมค่ะ เพราะว่ายายปิ๋วไม่ได้ดูแลอะไรเขามากเลยนะคะ พอหน้าร้อน ออกดอกให้งาม สวยงามมากค่ะ อันนี้คือเชยชม ไอ้ชวนชมค่ะ ชวนที่สามค่ะ เพิ่งปีนี้แหละค่ะที่ดอกเยอะๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขึ้นตั้งแต่กลางต้นเลยนะคะ กลางต้นแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นพวงเลยค่ะ เป็นพวงเลยที่สามค่ะ เพิ่งปีนี้แหละค่ะที่ดอกเยอะๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขึ้นตั้งแต่กลางต้นเลยนะคะ กลางต้นแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นพวงเลยค่ะ เป็นพวงเลย ดกทั้งกระถางเลยค่ะ กระถางเล็กๆเองนะคะ เพื่อนกระถางเล็กๆเองค่ะ ค่ะ ถ้าใครมีงามจริงๆเพื่อนออกดอกให้งามจริงๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราเห็นดอกไม้แล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ มีความสุขค่ะ เวลาเห็นดอกปีนะคะ ยายปลูกมาปีที่หลายสีสันกระถางเดียวกันนะคะ อันนี้คือกระถางเดียวกันนะคะ แต่ก็มีหลายสีสันมาก เพื่อนๆดูนะคะ ความดกของดอกเขาค่ะ ดกจริง ค่ะ ต้นนี้เขา ติดตามมาค่ะ ก็เลยมี หลายสีสันในกระถางเดียวกันค่ะ แต่ละดอกสวยมาก สวยมากจริงๆค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ ดอกใหญ่สีสวยเป็นพวงเลย สวยงามมากค่ะ อันนี้คือเชยชม ไอชวนชมค่ะ ชวนหลายสีสันกระถางเดียวกันนะคะ อันนี้คือกระถางเดียวกันนะคะ แต่ก็มีหลายสีสันมาก เพื่อนๆดูนะคะ ความดกของดอกเขาค่ะ ดกจริงอะไรมากเลยค่ะ ค่ะ แต่ดอกเขาเยอะจริงๆปีนี้ อาจจะเป็นจากที่เขาได้รับแดดที่เหมาะสมค่ะ เพราะตรงนี้ สวัสดีจ้ายายปิ๋วนะคะ วันนี้ยายปิ๋วจะพาเพื่อนๆมาชมความงามของดอกชวนชมหน้าร้อนนะคะ สีสวยชวนชมกับยายปิ๋วนะคะ ค่ะ ต้นนี้เขาติดตามมาค่ะ ก็เลยมีหลายสีสันในกระถางเดียวกันค่ะ ชวนชมกับยายปิ๋วนะคะ เป็นพวงใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือความงามของชวนชม ปลูกแบบบ้านๆเลยนะคะ เพื่อน ปลูกแบบบ้านๆเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมากเลยค่ะ ค่ะ แต่ดอกเขาเยอะจริงๆปีนี้ อาจจะเป็นจากที่เขาได้รับแดดที่เหมาะสมค่ะ เพราะตรงนี้ถางนี้นะคะ ดอกดกมาก ดกจริงดกจังค่ะ ดกจริงๆ ดกทั้งกระถางเลยนะคะ เพื่อน เดี๋ยวหมุนกระถางให้ดูค่ะ หลายสีสันกระถางเดียวกันนะคะ อันนี้คือกระถางเดียวกันนะคะ แต่ก็มีหลายสีสันมาก เพื่อนๆดูนะคะ ความดกของดอกเขาค่ะ ดกจริงสามค่ะ เพิ่งปีนี้แหละค่ะที่ดอกเยอะๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขึ้นตั้งแต่กลางต้นเลยนะคะ กลางต้นแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นพวงเลยค่ะ เป็นพวงเลยอะไรมากเลยค่ะ ค่ะ แต่ดอกเขาเยอะจริงๆปีนี้ อาจจะเป็นจากที่เขาได้รับแดดที่เหมาะสมค่ะ เพราะตรงนี้ชวนชมกับยายปิ๋วนะคะ หลายสีสันกระถางเดียวกันนะคะ อันนี้คือกระถางเดียวกันนะคะ แต่ก็มีหลายสีสันมาก เพื่อนๆดูนะคะ ความดกของดอกเขาค่ะ ดกจริงถางนี้นะคะ ดอกดกมาก ดกจริงดกจังค่ะ ดกจริงๆ ดกทั้งกระถางเลยนะคะ เพื่อน เดี๋ยวหมุนกระถางให้ดูค่ะ จริงเลยค่ะ ยายไม่รู้จะสื่อสารยังไงให้เห็นความงามของเขา สวยมากค่ะ แต่ละช่อ แต่ละช่อ สวยงามมากค่ะ สวยชมค่ะ กระถางเล็กๆเองนะคะ เพื่อน กระถางเล็กๆ กระถางเล็กๆค่ะ กระถางเล็กๆ กระถางเล็กๆเองนะคะ กระถางไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ ยิ่งกระค่ะ ต้นนี้เขาติดตามมาค่ะ ก็เลยมีหลายสีสันในกระถางเดียวกันค่ะ ชมค่ะ กระถางเล็กๆเองนะคะ เพื่อน กระถางเล็กๆ กระถางเล็กๆค่ะ กระถางเล็กๆ กระถางเล็กๆเองนะคะ กระถางไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ ยิ่งกันเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ อยากแบ่งปันเห็นความสวยงามของดอกไม้ค่ะ สวยจริงๆค่ะ แต่ละดอก อยู่กลางแดดค่ะอยู่กลางแดดเลยนะคะ แต่ละดอกสวยมากค่ะสวยมากเลยค่ะสวยงามมากค่ะอยากแบ่งปันเห็นความสวยงามของดอกไม้ค่ะสวยจริงๆค่ะ แต่ละดอกที่สามค่ะเพิ่งปีนี้แหละค่ะที่ดอกเยอะๆแบบนี้ค่ะ ค่ะขึ้นตั้งแต่กลางต้นเลยนะคะกลางต้นแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นพวงเลยค่ะเป็นพวงเลยสามค่ะเพิ่งปีนี้แหละค่ะที่ดอกเยอะๆแบบนี้ค่ะ ค่ะขึ้นตั้งแต่กลางต้นเลยนะคะกลางต้นแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นพวงเลยค่ะเป็นพวงเลยอะไรมากเลยค่ะ ค่ะ แต่ดอกเขาเยอะจริงๆปีนี้ อาจจะเป็นจากที่เขาได้รับแดดที่เหมาะสมค่ะเพราะตรงนี้ ค่ะ ต้นนี้เขา ติดตามมาค่ะก็เลยมี หลายสีสันในกระถางเดียวกันค่ะ แต่ละดอกสวยมากสวยมากจริงๆค่ะสวยมากจริงๆค่ะ ดอกใหญ่สีสวยเป็นพวงเลย ค่ะ ต้นนี้เขา ติดตามมาค่ะก็เลยมี หลายสีสันในกระถางเดียวกันค่ะมากค่ะเพื่อนๆดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็สีสวยมากเลยค่ะ งามจริงๆเพื่อนออกดอกให้งามจริงๆเลยนะคะค่ะแล้วเราเห็นดอกไม้แล้วเราก็จะมีความสุขนะคะมีความสุขค่ะ เวลาเห็นดอกปีนเป็นพวงใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือความงามของชวนชม ปลูกแบบบ้านๆเลยนะคะเพื่อนปลูกแบบบ้านๆเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่สามค่ะเพิ่งปีนี้แหละค่ะที่ดอกเยอะๆแบบนี้ค่ะ ค่ะขึ้นตั้งแต่กลางต้นเลยนะคะกลางต้นแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นพวงเลยค่ะเป็นพวงเลย ค่ะ ต้นนี้เขา ติดตามมาค่ะก็เลยมี หลายสีสันในกระถางเดียวกันค่ะ ค่ะ ต้นนี้เขา ติดตามมาค่ะก็เลยมี หลายสีสันในกระถางเดียวกันค่ะงามมาก ค่ะ ช่อใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆช่อใหญ่จริงๆค่ะ ดูซิอันนี้เอ็นมาดู เพื่อนดูนะคะ เลยค่ะ สวยงามมากค่ะอยากแบ่งปันเห็นความสวยงามของดอกไม้ค่ะสวยจริงๆค่ะ แต่ละดอกมากค่ะเพื่อนๆดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็สีสวยมากเลยค่ะ เป็นพวงใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือความงามของชวนชม ปลูกแบบบ้านๆเลยนะคะเพื่อนปลูกแบบบ้านๆเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่งามมาก ค่ะ ช่อใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆช่อใหญ่จริงๆค่ะ ดูซิอันนี้เอ็นมาดู เพื่อนดูนะคะ เป็นพวงใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือความงามของชวนชม ปลูกแบบบ้านๆเลยนะคะเพื่อนปลูกแบบบ้านๆเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่จริงเลย ค่ะยายไม่รู้จะสื่อสารยังไงให้เห็นความงามของเขา สวยมากค่ะแต่ละช่อแต่ละช่อสวยงามมากค่ะสวยอยู่กลางแดดค่ะอยู่กลางแดดเลยนะคะ แต่ละดอกสวยมากค่ะสวยมากเป็นพวงใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือความงามของชวนชม ปลูกแบบบ้านๆเลยนะคะเพื่อนปลูกแบบบ้านๆเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่สามค่ะเพิ่งปีนี้แหละค่ะที่ดอกเยอะๆแบบนี้ค่ะ ค่ะขึ้นตั้งแต่กลางต้นเลยนะคะกลางต้นแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นพวงเลยค่ะเป็นพวงเลยเป็นพวงใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือความงามของชวนชม ปลูกแบบบ้านๆเลยนะคะเพื่อนปลูกแบบบ้านๆเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่เลยค่ะสวยงามมากค่ะอยากแบ่งปันเห็นความสวยงาม